กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก่อนอื่นก็หวัดดีปีใหม่นะ ก็ทำให้แล้วนะก็ไปรบกวนน้องโก้นะตัดให้นะเพราะขี้เกียจตัดเองนะ <laughs> ก็จัดให้แล้วสำหรับ tier list นะถึงสำหรับเกมนี้นะครับผมสำหรับเกมเจ็ดดาบเอ้ยดาบพิฆาตอสูรนะ ก็ตามที่น้องขอมาในใต้ เอ่อคอมเมนต์นะเนาะ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะปีใหม่จะเติมแพ็คไหน จัดไม่ได้เลยครับไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโซพาปา พับจีฟรีไฟ นะและตลอดทุกเวอร์ชันซัมมอนทุกเวอร์ชันสตาร์ซีดนะรวมถึงถังซานทุกเวอร์ชันนะนี่ เนี่ยตามนี้เลยแพ็คนะรับเติมหมดเลยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ก่อนอื่นก็มาเกริ่นก่อนเลยว่า tier list นี่ก็ต้องขอบอกไปก่อนนะว่า เขาเรียกว่ามันเป็นแค่ส่วนประกอบอะเนาะประมาณนี้นะฮะ องค์ประกอบ จริงๆก็คือทีมเราจะไปได้ดีเท่าไหร่ยังไงนะฮะแต่ส่วนตัวทีมผมก็เดี๋ยวให้ดูทีมก่อนนะนี่ <coughs> ตัวนี้นะครับ ผมได้มาตอนแรกกับตัวนี้เลยคู่กันเลยนะสองตัวนี้ มีประโยชน์มากกับทีมผมเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรายละเอียดตัวไหนบ้างนะก็เดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆแคปหน้าจอกันไว้นะแต่ก่อนอื่นมาดูทีมผมจัดไว้ก่อนนะ นี่ ผมก็ไม่ได้ติด tier list อะไรแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ นี่ตัวนี้ผมมีผมก็ใช้ไปก่อนถูกไหมตัวไหนมีดาวมันจะเก่งกว่าแล้วก็ทำเลเวลได้ก็เลยต้องเอาขึ้นไปก่อนนะส่วน tier list แล้วก็ดูองค์ประกอบ รวมว่าห้าตัวเนี้ยเราควรจะเอาตัวติด tier list นี่ทำไมมันถึงติดก็ต้องแปลด้วยนะไม่ใช่ว่าเราไม่แปลนะทำไมมันถึงติดตัวคอตัวนี้อะไรเงี้ย เราก็แปลแล้วก็มาใส่ใส่ใส่นะ เนี่ยตัวที่มีคำว่าคอคอเนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับผม สำคัญมากนะเก่งด้วยนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่ติด tier นะแต่ผมอะ เอามาลงตรงเขาเรียกว่าขั้นจังหวะ ช่วยนะได้นะครับหรือผมจะเอาตัว ลุงนี้มาอีกก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ คุณลุงนี้ก็ได้เนาะประมาณนี้ ก็เป็น tier ง่ายๆนะเอามาให้เพื่อนๆดูก่อน ตัวนี้ไม่ได้เลยนะทีมผมต้องมีผมใช้ตั้งแต่แรกผมแปลแล้วก็ลองตัวละครรู้สึกว่ามันมันดีกับทีมผมมากตัวนี้ เผลอๆดีกว่ามัตสึมาโต้ด้วยนะ เอ้ยทามาโยะทามาโยะนะ นี่ขาดไม่ได้ เดี๋ยวผมลองให้แบบนี้ก่อนเพราะอันนี้ก็ไปมั่วตรงนี้ครับ ถึงไม่ติด tier อะไรมากมายแต่ว่ามันเข้าไปมั่วตรงนี้ได้ นะครับผม ก็ใจเย็นๆนะเดี๋ยว tier เดี๋ยวกลางให้แคปแน่นอนไม่ต้องห่วงนะอธิบายก่อนเดี๋ยวทุกคนจะแบบเฮ้ย ทำไมเอาตัวไม่ติด tier ลงอะไรเงี้ยมันมีหลายองค์ประกอบเนี่ย นี่ตัวนี้ก็ลงได้นี่ เอาตัวนี้ออกก็อันนี้ลงได้ ครับผม แต่ผมต้องการ damage ตัวนี้ยืนหน้า แป๊บเดียวตาย แต่ว่าถ้าตัวนี้กลาง skill ไหนแปดวิแล้วจะดีมาก แล้วก็ buff ให้เพื่อนด้วยค่ะดูนะ หมูป่าก็จริงๆแล้วหมูป่าควรอยู่แถวสองนะครับ ให้มันยืนตีนานๆ อย่าให้มันตายก่อน แต่อันนี้ผมเลเวลมันน้อย อันนี้ก็ได้ เนี่ยดูมันกลาง แล้วก็ไอตัวปืนนี้ มันก็จะไปคุกวงในให้เราก่อน ผมลองหลายทีมแล้วไม่ผ่านไอ้นั่นน่ะ challenge นะ อันนี้ผม ทำปุ๊บผ่านเลยนะ นี่ประมาณนี้ ใครมีตัวไหนมาใส่ให้หมดนะ ตามติด tier เอ้ากดผิดนะ อ่ะดูอีกทีไปแล้วนะ ตัวปืนเราไปล้วงหลังนู่นอยู่ตรงกลางข้างหน้านะฮะ อันนี้น้องคนนี้กลางฟิล อ่าซึ่งมันไม่ได้ติด tier list เลยเลย แต่ผมเอามาใช้นะครับผม แล้วก็ทีมนี้สามารถ ใครมีทีมอื่นก็จัดได้นะ มันสามารถเล่น อีเวนต์อันนี้ได้ นี่ครับผม เนี่ย มันสามารถจบได้นะ เออ ตัวที่มีดาวอ่ะ ผมเอาตัวปืนออกไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีตัวไปกวนแถวหน้าแล้วก็ไม่มีใครตายชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะ ก็ลองจัดทีมองค์ประกอบดูแล้วกันนะ ส่วน tier list เดี๋ยวผมจะกางให้นะ <coughs> นี่ครับ รอแป๊บนะฮะ ท่านก็ cap นะฮะไว้ดูหรือว่ากดย้อน stream ดูเอาแล้วกันนะฮะ ก็ต้องขอบคุณโก้ด้วยเป็นธุระให้นะครับ <laughs> บอกโก้ตัดให้หน่อย ก็ขอบคุณคิตตี้ด้วยนะ เออ ก็ได้องค์ประกอบรวมมานะฮะแต่ว่า เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ tier ให้นะครับ ไอตัวแรกอะแม่งเก่งแน่นอนแล้วผมแปลแล้วนะฮะ จำไม่ได้ ไอหมวกไอนี้เขาใช้กันอยู่ใน top serv เอ็นมุนะฮะ tier เอส เอส นะครับผม ใช้อยู่เหมือนกัน top serv เขาใช้กันเยอะนะฮะ ก็แล้วแต่เราจะได้ตัวไหนมาเนาะประมาณนั้น แล้วก็เห็นตัวนี้ไหม อ่า ไอตัวดาบเรนโกคุที่ใครถามผมมา ผมลองไปเจอ ใน arena บ่อยๆให้แล้วนะครับ มันตีหมู่ดีนะ มีหมู่มีเดี่ยวด้วยแรงนะครับผม ส่วน S นะฮะ ดากินี่ผมยังไม่แปลนะ อ่า แต่เจออยู่ นะแล้วก็ตัวที่ต้องมี S ตัวที่สองนะครับ S ตัวที่สามพ่อแรงมากไปลองมาแล้วนะครับแปลแล้วเรียบร้อยนะ skill โดนตรงกลาง ส่วนไอตัวเหมือนชินบุพี่สาวหรืออะไรเนี่ย ตัวที่สี่ S ตัวที่สี่คือเก่งเลยนะ S ตัวที่ห้านี่คือต้องมีต้องใช้ อ่า S ตัวที่หกลิงเนี่ยต้องมีลุง S ตัวที่เจ็ดนี่โคตรต้องมีนะ S ตัวที่แปด เอ่อ มันชื่ออะไรนะเซนิสึในร่างนี้ต้องมีนะใครมีก็เอามาใช้ นี่ตัวผมกับลุงนะอีกร่างหนึ่งนะ อ่าโกจัดได้ถูกต้องเอาเลื่อนขึ้นมานะให้มันอยู่ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะ ส่วน A นะครับ ต้องดูด้วยนะ tier ดูดูรูปด้วยนะว่ามันคอไม่คอนะ เออเห็นไหม มันจะมีตัวคอไม่คอนะ ดูดีๆนะ อย่าง ตามนี้แหละอ่าธรรมโยสมควรอยู่ตรงนี้มันไม่ไม่ค่อยจะเก่งเลยนะ ตอนแรกเหมือนจะเก่งนะ ก็ใช้ได้ครับใครไม่มีก็ใช้ได้ตัวฮิวตัวนี้ตัวรองลงมา แล้วก็น้อง A ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ได้นะผมเอามาใช้ ตีแถวหลังอะไรเงี้ยมีติดใบไซเรนนะอะไรอย่างงี้นะ นี่ ไอ เคียวจิโร่ เคียวจิโร่ไฟนะผม B ตัวแรกนะ ถ้าล่าง ล่างสูงสุดผมให้อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ tier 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 A A กึ่ง S นะครับนี่ตัวนี้ ตัวปืนผมแก้สถานการณ์ได้นะครับ ตัว B ตัวที่สามนะ ข้างล่างคืออาหาร หมดเลยนะข้างล่างอ่ะ แต่เคียวจิโร่ไฟนี้ใส่โก้ อาจจะไม่เห็นในนี่มั้ง อาจจะไม่เห็นเขาเรียกอะไรอะ skill หรืออะไรอะ หรือคอนะอันนี้เคียวจิโร่กึ่งกึ่ง A กับ S เลยนะให้กึ่งกึ่งนะเล่นร่วมกับ ทีมไฟอะไรได้นะครับ ก็ cap ไว้นะครับผม cap ไว้ เผื่อบางคนเอ้าเห็นในนี้ เออ อันนี้เราตัดกันเองเลยนะ เออบางคนน่าจะเอาไปใช้แหละใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้นะผม เอาไว้เปรียบเทียบดูได้เนาะประมาณนี้ ก็มาดูกันว่าทำไมมันเก่งนะเดี๋ยวผมจะให้ดูลุงอีกร่างหนึ่งนะ ก็ดูลุงนะ เอ่อ อ่ะ ก็ทำให้แล้วนะฮะไม่ได้เอาอะไรมาแปะ แต่อย่างใดนะฮะใครจะเอาไปใช้ ช่องไหนหรือใครจะเอาไปใช้ได้หมดนะครับผมไม่เคยห่วงแล้วเวลาทำนะฮะ ไม่เลียนแบบใครด้วย ก็เอาไปดูแล้วกันนะฮะส่วน ลุงอีกอันนึงนะฮะ ตัวนี้ที่ผมได้มาโคตรประทับใจนะฮะ ผมจะลองใส่ ใส่ซ้อนกันเลยนะครับผม โห skill ยาวว่ะ ผมมาไปแปะตรงนู้นดีกว่าวะ ก็ฟุกได้มาเนี่ยโคตรดี <laughs> นี่ ไอตัวนั้นรู้แล้วมันเร่งเกจใช่ไหมแต่ตัวนี้คือ ฟาดฟันฟ้านับไม่ถ้วนสร้างความเสียหายหนึ่งร้อยแปดสิบแก่ศัตรูทั้งหมดและทำให้ศัตรูอยู่ในอาการอัมพาตเป็นเวลาสี่วินะฮะ ทำให้เป็นอัมพาตคือไม่สามารถเคลื่อนที่หรือโจมตีไม่สามารถหลบได้นะฮะทุกครั้งที่ได้รับ damage จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะ จบเอฟเฟกต์นะฮะ จบเอฟเฟกต์นี่คืออะไรไม่ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน อ่าอันนี้ <coughs> ลายสายฟ้าโจมตีศัตรูแบบซุ่มเนี่ยสุ่มนะฮะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค และทำให้เป้าหมายอยู่ในการอัมพาตสามวิอันนี้อัมพาต ช็อตยาวเลยนะนี่ อันนี้ไม่ใช่ตัวเร่งเกรดแล้วนะครับเร่งเกรดต้องเป็นอีกร่างหนึ่งเนี่ย นี่มันกึ่ง damage อ่า เอ ที เค เอ่อต่อศัตรูที่มี เอ ที เค ต่ำเอฟเฟกต์มีโอกาสสี่สิบจะกลายเป็น ฮะ กลายเป็นบะใบ้เหรอ กลายเป็นคนตาบอดโจมตีพันธมิตร อ๋อโจมตีพันธมิตรกันเองเหรอ ไปลองหน่อยครับผม ได้มาแล้วนะต้องใช้ มันไม่มีแชร์เลเวลทำไงดี ลองแบบนี้ได้ไหมเนี่ยถึง ได้นี่หว่าถึงร้อยเลยเนี่ย <laughs> ลองให้ดูครับ อืม เพราะน้ำยามันเหลือไง ลองใส่วุฒกากๆไปก่อนนะ อันนี้ก็ใส่กากๆไปก่อน เอาไว้เปลี่ยนสถานการณ์ไง เอ่อตอนนี้แชร์เลเวลมันยังไม่เห็นนะ มันจะเปิดประมาณเลเวลสี่สิบนะผมเปิดแล้วมั้งเนี่ย เออเปิดแล้วไม่รู้แชร์ตรงไหนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเอาไปลอง ด่านยากๆถึงจะเห็นเนาะ เฮ้ยอันนี้มันตีบอส <laughs> เดี๋ยวนะครับผม นี่ด่านนี้เลย ลอง เอาหมูปลาออกนะ ให้ดู skill เฉยๆครับเออ นี่ครับ ไม่ไม่ล้ำหน้าด้วยยืนเอ่อยืนตรงไหนฟันตรงนั้นเลยนะ ไปแล้ว skill ใช้ก่อน โอ้โหไฟฟ้าช็อต แล้วช็อตแบบมันนิ่งเลยทำอะไรไม่ได้ด้วยดูดิ นี่ขนาดเอา damage สองดาวออกไปนะครับ โอ้โหถือว่าช่วยได้เยอะเลยอะ เก่งมาก ผมยังฟุกได้นะแต่ผมแพ้เพราะว่ามันตายสองตัวเนี่ยห้ามเกิดห้ามตายเกิน ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ประมาณนี้ มาแจก tier list ให้นะแล้วก็ วิเคราะห์ให้แล้วก็ที่เหลือทุกท่านก็อยู่ที่ทีมแหละว่าจะเอาใครเข้าใครออกใครใส่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม